ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู เฉลยข้อที่ ในใบงานหรือใน lab ครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราทำเราจะมีข้อสุดท้ายนะครับ คือจะมี PC อยู่ 4 เครื่องทั้งหมดนะครับ โดยมี PC 1 ก็คืออยู่ใน VLAN ที่ ID 30 แล้วก็ PC 0 อยู่ VLAN ที่ ID 10 PC 2 อยู่ VLAN ID 20 PC 3 อยู่ VLAN ID 40 แล้วก็มีเราเตอร์ 3 ตัวนะครับ โดยให้เรา config เพื่อที่จะทำให้ PC ทั้ง 4 เครื่อง สามารถที่จะสื่อสารกันได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ config กัน เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ตรงนี้เป็น PC 0ก่อนนะครับ อันนี้ PC 1 จะได้ตรงตามโจทย์นะครับ PC 0 PC 1 PC 2 PC 3 โอเค นี้เริ่มต้น ผมจะแบ่งเป็น 3 ส่วนแล้วกันนะครับ ก็คือ ส่วนแรกก็คือส่วนฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนขวา มีสวิตช์แล้วก็ PC 2 ตัว แล้วก็ ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนที่เป็นเราเตอร์ทั้ง 3 ตัวนะครับ โดยจากโจทย์จะเห็นว่า มี VLAN ฝั่งละ 2 VLAN แล้วก็มีเราเตอร์ ที่เชื่อมต่อระหว่าง 2 VLAN ให้ เข้าหากัน เพราะฉะนั้น แต่ละฝั่งนี้เราต้องทำ Inter VLAN Routing นั่นเองนะครับ โดยการสร้าง VLAN แล้วก็ trunking มาที่เราเตอร์ ตัวเราเตอร์ ฝั่งซ้าย ผมขอเปลี่ยนชื่อเป็นตามโจทย์นะครับ R1 ตัวนี้เป็น R2 ตัวนี้เป็น R0 นะครับ R0 เพราะฉะนั้นเรา ทำ sub interface ที่ R1 นะครับ ก็คือเป็น sub interface ที่เป็น ขาสำหรับ gateway ให้ PC 0 กับ PC 1 นั่นเอง ก็ส่วนฝั่งขวาก็เช่นกัน คือทำ sub interface ที่ router 2 เพื่อที่จะเป็น gateway ให้ PC 2 กับ PC 3 นั่นเองนะครับ ส่วน router ก็จะมีการ create routing ทำ routing ให้สามารถที่จะสื่อสารกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝั่งซ้ายกันก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ config PC เลยนะครับ โอเค Desktop แล้วก็ IP config ก็จากโจทย์ก็คือ 30.0.0.100 subnet mask /24 นะครับ .255.255.0 Gateway โอเค Gateway ก็คือขา sub interface ที่เราจะสร้างที่เราเตอร์หนึ่งนะครับ โดยปกติเราก็เดี๋ยวเราจะ assign IP ให้ที่ขา sub interface เป็นเบอร์1แล้วกันนะครับ คือ 30.0.0.1 ก็คือ IP เบอร์ 30.0.0.1 เดี๋ยวเราจะเอาไป assign ใส่ในส่วนของ sub interface ของ R1 นั่นเองนะครับ ต่อมา PC 0 IP จากโจทย์คือ 10.0.0.100 subnet mask 255.255.0 เองนะครับ แล้วก็ gateway ก็คือ .1 เราจะเอา IP เบอร์นี้ไปใส่ใน sub interface ที่เราเตอร์ R1 นั่นเองนะครับ ส่วนของ PC ก็เซตแค่ IP เท่านี้ครับ ไม่มีอะไรมาก หลังจากนั้นให้เราไปสร้าง VLAN นะครับ จากโจทย์ก็คือมี VLAN 30 กับ VLAN 10 เข้า command prompt ของ switch เลยนะครับ enable ก็ config terminal สร้าง VLAN เลยนะครับ VLAN 30เรียบร้อย ก็ออกมาก็สร้างอีกอันหนึ่งนะครับ VLAN 10 เรียบร้อยแล้วก็ออกมา หลังจากนั้น assign port เข้า VLAN ก็คือ port 23 0/23 ให้อยู่ VLAN 30 ก็ 0/24 ให้อยู่ VLAN 10 นั่นเอง ก็ config terminal ได้เลย interface fast 0/23 switch port mode access ไปก่อนกำหนดให้พอร์ตนี้เป็น mode access แล้วก็ switch access VLAN ให้พอร์ตนี้อยู่ที่ VLAN 30เรียบร้อยนะครับ จากนั้นออกมา แล้วก็เข้าไปที่ interface fast 0/24 กำหนดโหมดเป็นโหมด access switch port mode access ให้เป็นโหมด access ก็ switch access VLAN ให้ไปอยู่ VLAN ที่ 10 ก็คือกำหนดให้พอร์ต0/24 เป็นสมาชิกของ VLAN 10 นั่นเองนะครับ จากโจทย์แล้วนะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นจะเห็นว่าพอร์ต0/1 ของสวิตช์จะเชื่อมต่อไปที่ เราเตอร์ R1 ของเรานะครับ ซึ่งเราจะทำ sub interface เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นกำหนดให้เป็น port trunk แล้วก็ allow VLAN ที่เราจะใช้งานก็คือ 30 กับ 10 นั่นเอง ออกจาก interface ก่อนนะครับ interface fast 0/1 switch port mode trunk นะครับ switch trunk allow VLAN 10 กับ 30 ฉะนั้น VLAN 10 กับ 30 ก็สามารถวิ่งผ่านพอร์ต FA 0/1 ได้แล้วนะครับ แล้วก็ write mem save config ไว้ก่อน ฉะนั้นส่วนของสวิตช์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สร้าง VLAN แล้วก็ assign port เข้าเป็น member ของ VLAN นั้นๆนะครับ แล้วก็พอร์ต FA 0/1 ให้เป็น trunk port เพื่อที่จะให้ traffic VLAN วิ่งผ่านได้ โดยเรา allow traffic VLAN ที่เป็น 10 กับ 30 วิ่งผ่านตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เสร็จในส่วนของสวิตช์ฝั่งซ้ายเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาที่เราเตอร์ R1 เราจะทำการ config ตอบ no จะ config เอง enable terminal ทำ sub interface ก็คือเข้าไปที่ interface fast 0/1.10 เราจะสร้าง sub interface ที่เป็นที่ชื่อว่า Fast Ethernet 0/1.10 .10 นี่เป็นแค่ชื่อนะครับ ส่วนบอกว่าจะ tag VLAN อะไร ต้องเข้าไป config ใน encapsulate อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะ tag VLAN อะไร หลังจากนั้น encapsulate .1q แล้วก็ใส่ id VLAN ก็คือ 10 เราจะให้พอร์ต 0/1.10 เนี่ย tag VLAN 10 ก็คือข้อมูลของ VLAN ID ที่เป็น VLAN 10 นั่นเอง จะวิ่งผ่าน interface นี้นะครับ เรียบร้อยแล้วออกมา อีกอันหนึ่ง Fast Ethernet 0/1.30 แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ 10 แล้วตอนนี้ 30 ก็คือเป็น VLAN ID ฝั่ง PC 1นั่นเองแล้วก็ปึ๊บ encapsulate .1q VLAN ID 10 VLAN ID 30 โทษทีครับ จากนั้นก็ enter ไปเลย เรียบร้อย จากนั้นออกมา config terminal interface fast 0/1 no shutdown ก่อนนะครับ เปิดขึ้นมาทำงาน โอเค นี่คือฝั่งนี้ก็เสร็จในฝั่งซ้าย แล้วก็ end write mem นะครับ เรียบร้อย เพื่อเป็นการ recheck ว่าเราทำถูกต้องหรือยังก็ใช้คำสั่ง show run VLAN 10 VLAN 30 โอเค เราสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือคือ assign IP ให้กับ interface ที่เราสร้างเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เข้าไป config terminal interface fast 0/1.10 ใส่ IP address IP address ทับ 1.10 ก็คือเป็นฝั่ง interface ของ VLAN 10 เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราเซต IP gateway ให้กับ PC 0 ก็คือเป็น 10.0.0.1 เพราะฉะนั้นขาตรงนี้เป็นขา gateway ให้กับ PC 0 แล้วก็ set interface IP เป็น 10.0.0.1 นั่นเอง แล้วก็ 255.255.0 เรียบร้อย ก็คือขานี้จะเป็น gateway ให้กับ PC 0 นั่นเอง ต่อมาอีกอันหนึ่งนะครับ fast 0/1.30 ใส่ IP address 30.0.0.1 จากที่เราวางกำหนดไว้ว่าเราจะใช้เบอร์ 1สำหรับเป็น gateway ให้แต่ละ VLAN นะครับ เพราะฉะนั้น 30.0.0.1 จะเป็น IP สำหรับ gateway ให้กับ PC 1 นั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ end ก็ write mem ต่อมาก็ show run ดูนะครับว่าทำถูกต้องหรือยัง โอเค IP เรียบร้อยแล้วก็ IP เรียบร้อย ก็ write mem เรียบร้อยครับ ทีนี้เป็นการเช็คว่าเราเซต IP ถูกต้องหรือยัง ให้เราใช้ PC 0 กับ PC 1 ping มาหาขา gateway ของวงตัวเองนะครับ แล้วก็ ping ได้เลย อันนี้ PC 0 วงของตัวเองก็คือ 1 10.0.0.1 นั่นเอง โอเค หมายความว่า PC 0 เนี่ย สามารถที่จะ ping มาที่สวิตช์แล้วก็มาเจอที่เราเตอร์ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ฝั่ง PC 1 บ้างว่าสามารถ ping gateway ตัวเองเจอไหม ping 30.0.0.1 โอเค สามารถ ping เจอได้คือ ping เจอเราเตอร์ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไร หรือจะลอง ping จาก PC 1 ไปหา PC 0 ดูได้ไหม ping 10.0.0.100 นี่คือจาก PC 1 ไปหา PC 0 โอเค เจอแล้ว เพราะฉะนั้นฝั่งนี้วิ่งมานี้เจอแล้ววิ่งมาตรงนี้เจอเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแล้วก็จะทำ ในฝั่งขวาบ้าง ซึ่งจะเป็น VLAN ID 20 กับ 40 config ก็คือคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยน IP address นั่นเองนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเป็นต่อเป็น คลิปหน้านะครับเพราะเดี๋ยวคลิปจะยาวไป ครับสวัสดีครับ